เอาล่ะตะลุยโจทย์คณิตศาสตร์ม.ต้นฉบับคิดลัด100ข้อโอเคใครยังไม่ดูข้อ13ย้อนไปดูเนาะใครที่ดูแล้วก็มาลุยกันต่อครับคลิปนี้จะมาลุยข้อที่14อ่ะ14บอกว่าอะไรอ่านโจทย์ ถ้า x กำลัง2ลบ 3x บวก2ไอ้ก้อนเนี่ย เท่ากับก้อนนี้แล้ว p มีค่าเท่ากับเท่าใดอันนี้จริงๆก็ไม่ยากถูกปะเรามองให้เป็นกำลังสองสมบูรณ์ถูกไหมเรามองว่าแบบนี้ครับมองให้เป็นอะไร หน้าบวกหลังกำลังสองถูกปะอ่ะทวนนิดนึงอ่ะทวนสูตร หน้าบวกหลังกำลังสอง เราจะได้อะไรนะหน้ากำลังสอง บวก2หน้าหลัง แล้วก็บวกหลังกำลังสองถูกปะโอเคไหม ตัวนี้เราก็มองให้เป็นก้อนหน้า ก้อนหน้า ก้อนกลางก้อนหลังอันนี้โอเคเพราะฉะนั้นหน้ากำลังสองเนี่ยไม่มีปัญหาแล้วก็คือ x กำลังสอง แล้วก็ตรงนี้ถ้าตรงนี้เป็นลบตรงนี้มันก็จะเป็นลบด้วยอยู่นะตรงนี้เป็นลบ แล้วเราก็จะได้เปลี่ยนเป็นลบ2หน้าหลังนั่นเองโอเคไหม แล้วก็ ลบ2ถูกไหม2หน้าเรามองให้คือ x หลังเนี่ยเราต้องการหาว่าหลังคือตัวอะไรที่มันคูณกันแล้วมันถึงเป็นลบ3ถูกป่ะเพราะฉะนั้นก็ง่ายๆครับไม่มีอะไรนี่ไงเราต้องการลบ3ถูกป่ะเราก็จะใส่3เลยแล้วก็หาร2แบบนี้2กับ2ตรงนี้มันจะเจ้ากันกลายเป็นลบ3คูณ x เป็นลบ 3x โอเคไหมแล้วเราก็บวกครับบวกหลังกำลัง2ตัวนี้มองให้เป็นแบบนี้เนาะ ตรงนี้พี่ลบนะ ตัวนี้เราลบเราก็จะเป็นอะไรครับ2หน้า หลังแล้วเราก็จะได้เป็นหลังกำลังสองหลังกำลังสองก็คือ3ส่วน2กำลังสองแบบนี้ อ่ะเพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรครับตรงนี้เราก็เป็น x ลบ3ส่วน2ทั้งหมดกำลังสองถูกปะ แต่ตรงเนี้ยเราสังเกตว่าอ๋อมันบวกกันแล้วมันยกกำลังสองมันจะได้9ส่วน4มันยังไม่ใช่2เราก็เลยต้องบวกตัวแปรเพิ่มไปอีกสักตัวหนึ่งพี่บวก a แบบนี้แล้วกัน โอเคเราก็บวก a แบบนี้ โอเคไหมโอเคไหม ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยเรารู้ว่าอ๋อมันคืออะไรครับมันคือ เราก็แอบคิดเลข9ส่วน4ถูกไหม9ส่วน4เนี่ยบวก a จะได้เป็น2เพราะฉะนั้นย้ายข้างครับ a เราก็เป็น2ลบ9ส่วน4อ่ะเพราะฉะนั้น a เราได้เท่าไหร่เอ่ยคูณไขว้เป็น8ลบ9ก็คือลบ1ก็คือลบ1ส่วน4เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราได้ก็คือ x ลบ3ส่วน2กำลัง2แล้วก็ลบ1ส่วน4ไอตัวนี้แหละก็คือตัวอะไรครับดูนะตัวนี้ก็คือตัว p นั่นเอง เก็ตปะ ตัว p นั่นเอง ตัว k ก็คือตัวนี้ถ้าโจทย์หา k ตัวนี้ก็จะเป็นตัว k เห็นปะ x ลบไอ้ก้อนนี้กำลังสอง โอเคเพราะฉะนั้นเราก็เลยตอบว่าอ๋อ p เท่ากับ ลบ1ส่วน4โอเคไหม ไม่ยากเนาะไม่ยาก โอเค อันนี้คือวิธีจริงวิธีจริงสังเกตเห็นไหมว่าตรงนี้มันจะยากตรงที่มันจะต้องมาหาไอตัวหลังนั่นเองแล้วก็ตรงนี้ มาหา2หน้าหลังแบบนี้มันจะค่อนข้างวุ่นวายอ่ะเดี๋ยวนี้ดูลัดกันนิดหนึ่ง ถ้าวิธีลัดให้ทำแบบนี้เลย น้องตบตรงนี้ไป2ไปคูณกับสัมประสิทธิ์สัมประสิทธิ์ตรงนี้ ข้างหน้ามันเป็น1ถูกป่ะ2คูณ1ได้2แล้วเอามาหารตรงนี้ มันก็กลายเป็นอะไรครับ ลบ3หาร2ก็เป็นลบ3ส่วน2ก็กลายเป็น x ลบ3ส่วน2แบบนี้กำลัง2ได้เลย โอเคป่ะ แล้วค่อยมาทำ step นี้ เราก็บอกว่าอ๋อไอตัวหลังกำลัง2มันคือ9ส่วน4เหมือนเดิม9ส่วน4ครับบวกอะไรได้2คิดเลขไวๆก็คือลบ1ส่วน4ก็จบแบบนี้ ตอบ p เท่ากับลบ1ส่วน4เท่ากัน แต่ว่าเร็วขึ้นอีกเยอะเลยโอเคไหมโอเคไหม ให้วิธีลัดแบบนี้ไปเนาะตบ จริงๆถ้าเป็นเรียนม.ปลายพี่จะให้ท่องว่าตบหน้ากำลังสองลองหน้ากำลังหนึ่งแล้วกันแต่ว่าถ้าน้องม.ต้นก็คิดดูว่าอ๋อเอาไปคูณแล้วก็เอามาหารพจน์ตรงกลาง โอเคเคลียร์เนาะสบายๆใครที่ต้องการเอกสารชุดนี้เรียนมาตั้งแต่นี่14ข้อแล้ว นี่เนาะ12 11ตัวนี้ ทำมาหมดแล้วก็ใครสนใจก็ inbox เข้ามาแล้วกันเนาะแล้วก็ เป็นการสนับสนุนช่องด้วยแล้วก็เป็นการลงทุนเรียนในความรู้ของเราด้วยนั่นเองเพราะว่าถ้าเราได้ลงทุนไปสักอย่างหนึ่งเนี่ยเราจะตั้งใจเรียนมากขึ้นนั่นเองเนาะโอเคครับก็ลองดูครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดแบ่งปันนะคลิปนี้ประมาณนี้สวัสดีครับ